พออ่ะเขาลูกสี่แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะเราอ่ะพ่อ
เออ
ใจเย็น
อ๋อ
เออเห็นชอบไปเล่นเออชอบไปเล่นชอบไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เฮ้ย
เล่นกับหลานบ่อยๆไง
หมายถึงถามเรื่องลูกเลยเหรอคะ
แป๊บเดียวพี่แดนพี่แดนเคลียร์ก่อนแป๊บเดียว
ไม่ก
เอาใหม่
คืออะไร
กำลังอินอยู่
อ่า
อ่ะแป๊บเดียวไม่เมื่อกี้แดนบอกอีกแป๊บเดียว
กำลังอินต่อจากพี่บีม
แป๊บ
อ่ะกูไม่
เมื่อกี้
เดียวถ้าจะให้ตามจริงๆอ่ะ
ได้ถามแล้ว อ่า
แป๊บเดียว
ตามทันแน่นอน
เออ
แซง
แซงเลยเหรอเขา
แม่
ถามถามหนูก่อน
ลูกสี่เราลูกเท่าไหร่
ถ ามหนูก่อนถามหนูก่อน
อ๋อ
อ่าโอเคค่ะ
เออ
พูดถึงหนังกลับมาได้มาเอาเหรอ
เริ่มไปแล้วเมื่อกี้ เริ่มตั้งนานแล้วเออ
เอาจริงเหรอ ก็อยากได้คู่อะแบบมาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้
อ่ะ
โอเค
ย
เป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่แดนครั้งนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับอ๋อ
คะ โอ้ดีใจมากเลยค่ะ happy มาก
ครับ
แต่จริงๆนะคะนี่จริงๆก็ก็
โอ้ต้องเน้นเลย
มันจะไม่เชื่อตรงบอกว่าจริงๆนั่นแหละ
เออ
ผมมาเปิดเลย <laughs> ใช่ก็ก็เหมือนพอเหมือนเราแบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนการทำงานมันเลยแบบมันเลยง่ายไปหมดเลยเราก็จะช่วยกันคิดว่าแบบเล่นแบบนี้ดีไหมหรือเป็นแบบนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณนะมา อืม
อืมประทับใจไหมคะแบบได้ร่วมงานกันแบบพี่แดนเขาดูแลเราดีแค่ไหนคะในกอง
ใช่ ดีค่ะดูแลดีค่ะ
แต่เมื่อกี้มียุงมีอะไรยังไง
จริงไหมเนี่ย
เออ
คะแพตตี้
อะไร
เสียง
ลำบาก
นะคะ
อ่อย
สุดในชีวิตนักแสดง
ยุงไรไต่ตอง
ใช่อ่ะหมายถึงว่าเรื่อง
ใน
ๆยุง
นี้
กอง
ยุง
อ๋อยุง
อ่ะเขาดูแลเรา
ถ่ายทำเออ
ดีแต่ว่าก็คือมันยุงเยิงก็ยังมาหามอยู่
ปล่อยให้ยุงกัดเงี้ยเหรอ
ให้ร้องทุกข์ได้ค่ะ
ใช่ ใช่คือโอ้โหเรื่องนี้ร้องทุกเลยเหรอะค่ะคือเรื่องนี้ทั้งแบบทั้งง่วงไม่ได้นอนค่ะแล้วก็ยุงเยอะห้องน้ำไม่มีแล้วก็เอ่อมีอะไรอีก
อืม อืม
คันๆกับไร่ข้าวโพดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อ่า
อ๋อ
ก็สนุกค่ะเป็นประสบการณ์
part part ระหว่างความเป็นแฟนกับความเป็นผู้กำกับต่างกันไหมคะ
ตอนทำงานเหรอคะ
อืม
อืม
จริงๆเราแบ่ง part หน้าที่กันอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยเราก็
อืม
อืม
รู้เราก็แบบว่าไม่ไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้น
อืม
แต่เมื่อไหร่พักเที่ยงคืนปุ๊บกินข้าวก็ค่อยแบบเข้าไปเล่น
เป็นแฟน
อ่าสลับโหมดมีสวิตช์โหมดไปมา
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่เริ่มเริ่มแบ่งเริ่มแบ่งโหมดเป็นละ
อ่า
อ่า
เออไม่เอามาตีกันมั่ว
สวิตสวิตได้
ใช่กำกับเป็นกำกับครับพักขึ้นรถตู้กลับบ้านอะไรเนี่ยก็ค่อยจะเป็นแฟนก็ค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
ใช่
โดนดุบ้างไหมพี่แดนดุเราไหม
ไม่ดูใจดีแต่ก็มี
เออ
ตอกเข่าบ้าง
<laughs> ใช่
ล้อเล่นล้อเล่น
เลี้ยงด้วยลำแข้งเหรอลูก
ใจเย็น
ล้อเล่นอ่ะใจดีค่ะใจดีก็คือ
ใจเย็น
เออ
เขาก็จะเป็นแบบบอกตลอดว่าเออเขาอยากได้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่า
อืม
ระวังอะไรคะ
คือเขาจะเป็นคน sensitive กับน้ำเสียงผมมากคือเวลาอยู่ด้วยกันในฐานะแฟนอ่ะ
อืม
อืม
เสียงผมจะแบบอ่อนนุ่มเบาสุภาพ
ก็คือเสียงสิบแปด
อ่า
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าพอกำกับเนี่ยผมจะแบบจริงจังโทนเสียงจะเปลี่ยนเขาจะเขาจะแบบ
อืม
ช่วงช่วงแรกๆเขาจะหน่อยๆหน่อยแล้วแบบ
อืม
ทำไมพี่แดนพูดแบบว่าไม่เพราะกับหนูเลย
เออ
บอกว่าจริงจังพี่จริงจังลูก
เออ ต้องต้องใช้เวลาปรับนานไหมคะอันนี้เขาอยู่ใน
เออ
part ผู้กำกับนะอะไรอย่าง
คืออย่างเรื่องแรกอะค่ะที่ที่ถ่ายกันไปเมื่อสิบปีที่แล้วอันนั้นหนักงงจริงๆแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็คือแบบปรับได้เยอะขึ้นมากแล้วค่ะก็แบบ
อืม อืม
ไม่ได้คิดอะไร
อืมชื่นชมความเก่งของแฟนเราหน่อยค่ะแสดงเองด้วยกำกับด้วยเราเห็น
เขียนบท
ค่ะ
เราอยู่ในกองเราเห็นเขาทำขนาดนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
เองด้วย
ก็จริงๆแพทย์ได้เห็นเขาทุกขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่บทแรกๆจนมีการปรับเปลี่ยนจนกลายมาเป็นเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นเขาแบบต้องเขียนบทเองแบบแล้วก็ต้องมีไปเรียนด้วยเพื่อให้แบบว่าขอบคุณค่ะ
อืม เออ อื
<laughs> มีไป
ม
หน้ามาไม่เปิด
เรียน
นะมาแล้ว
มีแบบไปเรียนคือเหมือนเขา
เวลาหายใจแล้ว
เออ
อย่างเงี้ย
เก่งเก่งนะมาน้อง
เออ
เออ
อ่ะไปเรียนต่อเรื่อง
เหมือนเหมือนเขาก็แบบว่าทุ่มเทกับกับโปรเจกต์นี้จริงๆอะไรเงี้ยคือเราก็เห็นขั้นตอนก็รู้สึกว่าอย่างวันนี้ก็แบบเออดีใจมากว่าแบบเออเดี๋ยวมันจะได้ฉายไปถึงทุกๆคนแล้วทุกคนจะได้ดูแล้ว
อืม อืม อืมเป็นห่วงไหมคะแพตตี้เห็นพี่ก็ทำงานเราอย่างเรา part แสดงเราแสดงเสร็จปุ๊บเราได้พักแต่เขาต้องแบบโฮห่น้าที่ผู้กำกับต่ออะไรเงี้ย
ใช
ต้องตัดต่อได้
ก็ช่วงหลังก็เพิ่งเข้าไปสัมผัสกับเขาเหมือนกันว่าโหการตัดต่อหรือการเข้าไปดู
เออ
ซี จี มันมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ค่ะก็แบบ
คือมีบางวันน่ะเราลากเขาไปด้วย
อืม
ในแบบในห้องตัดห้องตรวจ
ค่ะ
ซี จี ห้องทำสีห้องทำเสียงคือเราไม่ได้มีโอกาสทำทำหนังบ่อยไงแล้วเราก็เมื่อก่อนได้แต่พูดครับ
อืม
ว่าเฮ้ยเวลาเราขั้นตอนตอนแบบถ่ายเสร็จหลังจากถ่ายเสร็จอะมันก็หนักมากๆนะแต่เขาจะยังไม่อิน
อืม อืม
อันนี้เป็นโอกาสดีที่จะให้เขามารู้ว่า
ๆได้เห็นเลย
ไอ้ที่เราบอกว่ามันมันหนักเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ
อืม เออ พี่แดนมีมีฟุกบ้างไหมตอนช่วงที่ทำเพราะเราต้องทำหลายๆอย่างแล้วแบบ ความเครียดความพักผ่อนน้อยด้วยอะไรด้วย
วืดวืด
เรื่องเรื่องนี้ไม่มีแล้วครับ
อืม
ก็แบ่งแบ่งชีวิตตัวเองดีแล้วก็เราว่าเรา
อืม
balance เรื่อง เรื่องความคิดของเราชีวิตเป็นระเบียบขึ้นเยอะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราช่วงเวลานี้ก็คือ
อ่า
พอทำงานก็ก็ทำงานไป
อืม
แต่พอเลิกงานปุ๊บก็ไม่คิดเรื่องงานเลย
อ่า
อย่าง
เออ
อย่างแพทเองทำให้เข้าใจความบ้างานของพี่แดนมากขึ้นนะพอได้ไปคลุกคลี
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นแล้วค่ะคือเขาจัดแบบ
อืม
balance ชีวิตได้ดีขึ้นว่าแบบอย่างที่เขาบอกค่ะว่าตอนทำงานก็คือทำแต่พอแบบไม่ได้ทำงานก็คือแบบมีเวลาให้ตัวเองมีเวลาให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นฟังสัมภาษณ์บอกว่าพี่แดนบ้างานจนเกือบไปกันไม่ได้
ค่ะ ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันแค่แบบมีบางช่วงจังหวะที่เหมือนเหมือนเขาโหมงานหนักนิดนึงแล้วแบบว่าโลกทั้งใบของเขามีงานซะส่วนใหญ่
อืม อ่า
ก็มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือแบบทุกอย่างลงตัว
อืม อืม อะไรทำให้เราเปลี่ยนความคิดนะคะพี่แดนที่แบบว่าจากนี้แบบเหมือนงานกินชีวิตเราไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กลายแบบ
มางานร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็
ว่าแบ่งเวลา
ก็มีหลายอย่างนะครับคืออย่างแรก คือเราได้งานก็จริง ได้เงินก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เสียไปก็คือสุขภาพแน่ๆนะครับเป็นแบบไมเกรน
อืม อืม
พักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องความสัมพันธ์
อืม
ไม่ใช่เฉพาะกับแฟนนะครอบครัว
อืม
นะครับเราก็มีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่น้อยลง และ เรื่องใหญ่ที่สุดเลยก็คือไม่มีเวลาให้กับตัวเองครับ
อ่า
ไม่มีเวลาให้เราได้พูดคุยกับตัวเองหมายถึงว่าได้ได้พักผ่อนได้อยู่กับตัวเองอันนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเออว่ะเหมือนเราเริ่มถึงจุดที่เราไม่อยากจะตื่นขึ้นมาแบบไปทำงานแล้วอ่ะเราก็แบบเอ้ยมันไม่มันมันไม่ใช่ละ
อืม
อืม
นะครับก็เริ่มก็เริ่มเข้าศึกษาเรียนรู้วิธีคิดใหม่ก็ก็ดีขึ้นแล้วฮะตอนนี้ก็จะทำงานแค่ทำงานที่เราอยากจะทำจริงๆแล้วก็ทำเป็นงานงานไปจะไม่ทำงานแบบซ้อนกันละ
อ่า
อืม
ก็เลยทำให้กลับมาโอเคเข้าใจกัน
ก็
มีเวลาให้กัน
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะครับตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
happy ครับ
happy ดีค่ะ
ช่วงหลังเห็นไปด้วยกันสองบ้านตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็แฟนๆก็ลุ้นนะคะแบบเวลาไปแบบเจ
อืม
ไปเที่ยว
อะไรเงี้ยสองบ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ
ว่าแบบหาลงหาเลิกอะไรอย่างงี้
เมื่อไหร่เออเมื่อไหร่
อ๋อเมื่อไหร่คือเรื่องสองบ้านก่อนคือเรื่องของบ้านก่อนคือ
คิดเรื่องออกมา
คือแดนเนี่ยเป็นคนติดครอบครัวอะไรประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาโอเคมันจะมีทริปที่ไปกันสองคนบ้างแต่ทริปไหนที่เหมาะสมที่จะไปกันแบบเป็นครอบครัวใหญ่
ค่ะเราก็จะพาไปด้วย
เราก็อยากจะชวนใช่แล้วพาคุณแม่น้องไปด้วยอย่างเงี้ยครับส่วนคำถามต่อไปว่า
มาเมื่อไหร่
<laughs> รอนี้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ก็ตัดทิ้งอะเนาะ
อ่า
ไม่ไม่เอาอยู่แล้ว
อย่าทำตัวเป็นตัดต่อค่ะ
อย่าไปคัดชนอย่าไปคัดชนอย่าไป
เอา
ถ้า
คัดชน
หมดเอา
ชนได้
อย่าทำตัว
ชน
หมด
เป็นตัดต่อตอนนี้
เอาหมดเอาหมด
อ่ะ
ถามว่าเมื่อไหร่ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาก่อนนะครับว่าแบบว่าเออคอยถามไถ่เรื่องเรื่องความรักกันแต่ว่าจะเมื่อไหร่เนี่ยมันจริงมันบอกไม่ได้จริงๆ
อืม
นะถ้าบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์กันทุกคนแล้ว
เออ
เออ
ก็แต่ว่าพอบอกเนี่ยก็จะรู้พร้อมๆกันในคราวเดียวกัน
เออ
แล้วเมื่อผมบอกปุ๊บ
ปึ๊บ
ถ้ามันเกิดเหตุอะไรนี้จริงๆ
อ่า
แซงพี่บีม
อ่าบอกเลยเหรอ
เหรอ
หมายถึง
เราเคลมเลย
<laughs>
เอออันนี้ก็คือแบบบอกยังยังไม่สามารถบอกได้เนอะว่ารอไว้ก่อน
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ประกาศทีเดียว
ยังไม่ coming soon
เออแอบกระซิบได้ไหมคะว่าเร็วๆนี้ไหม
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง
เลยนะฮะ
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
แอบกระซิบได้ไหมว่าเร็วๆนี้ไหม
กระซิบไม่ได้
กระซิบไม่ได้
ไม่เพราะช่วงนี้คนในวงการเขาพาเลทกัน
เออพาเลทขอ
เออ
เออพาเลทกันเซอร์ไพรส์หลายๆ
แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ผม
คู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต่อต่อคิวเขาก่อนนะครับให้เขาพา
เอ
คิว
เลท
อ
คิวเราไกลไหมคะคิวเราไกลไหม
พาเลทกัน
ลงทะเบียนไปหรือยัง
โอ้โห
ได้มีการคุยกันบ้างว่าอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็ถามว่ามีการคุยกันไหมคือเราก็มีบ้างนิดหน่อยมั้งแต่ว่าไม่ได้แบบยังไม่ได้ระบุอะไรชัดเจนนะเนาะ
เออ
อ่ะเปลี่ยนเรื่อง
เหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ปัญหาเราคือว่าไม่รู้ว่าจะไปอยู่บ้านตรงไหนเพราะเหมือนอยู่คนละฝั่งกันเลย
โอเค
ตอนนี้ตกลงกันเรื่องนี้ได้หรือยัง
คือนั้นมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆล่ะแต่ว่าเออก็มันก็เป็นประเด็นนะเนาะ
อืม
ค่ะ
เอ่อตกลงได้หรือยังเดี๋ยวรอดีกว่าว่าถ้ามัน
อ่า
<laughs> บอกไม่ได้จริงๆอ่ะ
เอา
แต่แต่แพท
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
แต่น้องแพทต้องสวยตลอดนะงั้นพี่ว่าเพราะแบบ
เออ
เหรอคะ
เผื่อพี่แดงเขาแบบ
standby standby
เออ
เออ
สวย standby
อืม
ค่ะ
วันไหนมีกลิ่นมีกลิ่นกลิ่นคือต้อง
ค่ะ
ค่ะ
แบบต้อง
เรา
มี
แต่งหน้า
คิดว่าเออ
แพทเอาจริงแพทมี sense บ้างยัง
เพราะเราจะจับผิดเขา
อะไรนะคะ
มีมี sense บ้างหรือยัง
ได้ไหมมี sense
present อะไรคะ
มีเซนส์
ว่าต้องแบบ
เซน
อ๋อมี
สวยอ๋อ
เซน
sense
เออ
เวลาเขาแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเราจะจับผิดได้ไหม
ว่าต้องแบบ
ปกติเขาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ไง
อ๋อ
ปกติพี่แดนไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สมมติว่าเอ่อของขวัญวันเกิดอยากได้อะไรเขาก็จะบอก
อืม อืม จะบอกตรง
จะบอกเลยว่าแบบเอาอะไรเดี๋ยวพี่ซื้ออันนี้ให้ นะอะไรเงี้ย
คือสิบปีไม่มีเซอร์ไพรส์เลย
เออ
ไม่ได้
เหรอ
น้อยมากค่ะมีมีแต่น้อยคือคือเราเป็นอาจจะเป็นคู่ที่คุยกันมากกว่าว่าแบบ
น้อย
อืม
ต่างคนต่างอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์ขนาด
อืม
พี่แนนกลัวไม่ถูกใจน้องเงี้ยค่ะแล้วก็เลยถามไปเลยว่า
นั้น
อืม
เรื่องเรื่องของขวัญใช่ป่ะครับ
อืม
คือเราอยากจะให้เขาได้ใช้จริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่แบบเรา
อยากได้จริง
เอออยากได้จริงๆแล้วเราเห็นเขาใช้ยาวๆนะ
ใช่
เออแล้วสิบสามนี้ยังไงอะคะ
วันเกิดเหรอครับ
เออใกล้ละ
มีแล้วของขวัญอ่ะ
นี่
อ่า
เอาแสดงว่าถามเขาแล้วว่าเขาอยากได้อะไร
เออ
ไม่เซอร์ไพรส์เลย
ไม่ไม่ถามแต่อันนี้อันนี้มั่นใจ
อันนี้รู้เหรอ
อันนี้รู้ว่าว่าเขาจะกรี๊ดกราดเขาจะชอบ
ก็คือการเอาหนังทวงคืนเข้าโรงภาพยนตร์
ไม่ใช่
ให้เขาไปก็
เออ
ใช่ทุกคนต้อง
ถือว่าเป็นค่าตัวเนี่ยให้ไปละ
เออ
อ่ะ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 
ทุกคนต้องไปดูด้วยนะคะถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้หนู
เ
เอ
เอ
คือคือที่
ออขาย
อ
อ
ของนะขายของ
เลือกเข้าฉาย ที่เลือกเข้าฉายสิบสามก็ต้องก็ต้องวันเกิดน้องด้วยป่ะ
<laughs> ไม่ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้เป็นของทางเอ็มพิกเจอร์เขา
อ๋อ
อ๋อ
จัดการ
บังเอิญ
พอดี
เรียกว่าเรา request
บังเอิญ
no
อันนี้
บังเอิญค่ะ
ของขวัญที่แบบที่แพทขอไปนี่ใหญ่แค่ไหนคะแพทคะ
แพทไม่ได้ขอค่ะ
อืม
อืม
แพทอาจจะแบบเคยพูดพูดแต่แพทก็ไม่รู้ว่าใช่อันนั้นหรือเปล่า
เกินเกินไปอย่างเงี้ยหรอ
อ่า
นะ
เออ
อ่า
ก็ลุ้นว่าจะใช่ที่เราคิดไหม
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวรอดู
อุ้ยอาจจะเป็น
สิบสามนี้รอดู
แหวนหรือเปล่า
เออ
อ่า
แหวน
เออ
โอ้โห
เตรียมนิ้วรอเลยลูก
เออต้องถามพี่แดนชิ้นใหญ่ไหมครับ
เลยนะครับ
ชิ้นใหญ่ไหมคะ
กี่กะลัดกี่กะลัดกี่กะลัด
สิบสามนี้รอดู
เออ
อ่า เป็นแนวไหนพี่แดนเป็นของใส่เครื่องประดับหรือว่าเป็นของใช้
โอ้ โหนี่เล่นเกมโชว์อะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
แผ่นเปิดแผ่นป้าย
เออ
คำใบ้คำใบ้
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูครับก็
อ่า
ก็ของขวัญมันเกิดนะอืม
เออ
เราไม่ก็อายุเราเยอะแล้วไงคนเขาก็อยากจะให้เห็นแบบมีงานข่าวดี
ก็เข้าใจก็เลยบอกว่าเออก็ขอบคุณที่แบบว่าคอยเป็นห่วงถามไถ่กันตลอด
เออ เออ เอางี้
กดดันน่ะกดดันน่ะ
อย่าพี่แดนพูดไปเลยว่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยวหลุด
เออ ใช่
ถามเยอะ
ครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะรอดูในทุกๆเรื่องแหละครับนะ
โอเค อ่าโอเคเราดูสิบสามค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณที่มากันเยอะมาก
ค่ะอะไร
ไปดูหนังให้สนุก